ก็ขอแสดงความยินดีกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ไปครองได้นะครับ โดยเป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้านับเป็นพรีเมียร์ลีกก็คือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สองนะครับในยุคของพรีเมียร์ลีกในภายใต้ชื่อพรีเมียร์ลีกครับ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นเหมาะสมทุกประการครับ ทั้งการยืนระยะคงเส้นคงวาในการเล่นที่สม่ำเสมอนะครับ และตอนนี้เขาเพิ่งแพ้ไปแค่ สอง นัดเองนะครับ และการแข่งขันยังเหลืออีก สี่ นัดนะครับ โดยเป็นแชมป์ก่อนที่จะจบการแข่งขัน ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นมาครบเครื่องจริง นักเตะตัวหลักก็ยังได้ต่อสัญญาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ เวอร์จิลฟานไดนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นนั้น ก็ต้องรอดูว่าจะมีใครย้ายออกอีกไหม โดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีโอกาสย้ายออกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับตอนนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ต่อสัญญา ส่วนดีอาร์ตโชต้าโชต้านี่มีข่าวว่าสโมสรในซาอุสนใจ ส่วนดีอาร์ตเนี่ยกำลังตกลงค่าตัวนะครับ เรื่องค่าเหนื่อยว่าจะต่อหรือไม่ต่อ แล้วก็มีสโมสรที่สนใจอีกหลายสโมสรนะครับ ส่วนตัวที่คาดว่าน่าจะไปก็มีดาร์วินนูนเยสเนี่ยปักป้ายขายแน่นอน แล้วก็ก็ทาซิมิการ์ดนะครับ ก็อาจจะต้องย้ายออกไปนะครับ และทางลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวว่าสนใจในตัวที่จะมาแทนนะครับ ก็มีจากฝั่งของนักเตะของบอร์นมัธนะครับ ก็มีเคอร์เคสนะครับ ที่มาเล่นตำแหน่งแบ็คให้นะครับ ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นฤดูกาลหน้าน่าจะเสริมทีมได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะได้งบมา โดยทาง เอฟ เอฟ จี นั้นก็ทุ่มงบมหาศาลนะครับ จะเรียกว่ามหาศาลอะไรเรียกว่าทุ่มงบมากกว่าทุกปีมากกว่า อาจจะให้ทางอาร์เนสล็อตนะครับ มาคุมทีมาคุมทีมที่ คือเขาได้อาร์เนสล็อตมาคุมทีมนี้ที่แบบว่าเหมือนเลือกมาถูกคนน่ะอาร์เนสล็อตน่ะเป็นโค้ชที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครได้ยินชื่อ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาฤดูกาลแรกแล้วได้แชมป์เลย และเขาก็ทำได้นะครับ ก็คิดว่าเขาเหมาะสมนะ แล้วก็เป็นโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์คนแรกนะครับ ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ แล้วก็ฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลก็จะเป็นเต็งหนึ่งของการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยครับ